ตอนที่686ชำระล้างมหาสมุทรสีฟ้าและรวมเป็นหนึ่ง ภายใต้แสงสีทองที่ส่องประกายระยิบระยับท้องทะเลที่กลายเป็นจุดด่างเริ่มเปลี่ยนไปคลื่นก็รุนแรงก็เช่นกัน ดูเหมือนว่ากระแสลมที่กระเพื่อมนับไม่ถ้วนค่อยๆลอยขึ้นค่อยๆกลายเป็นความว่างเปล่าภายใต้แสงสีทองส่องสว่าง ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่สามารถก่อมลพิษให้กับทะเลได้เสียงเย็นชาของเสี่ยวซานดังก้องไปทั่วท้องฟ้าและแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากปลายของตรีศูลเทพสมุทรในมือของเขาแทรกซึมเข้าไปในไหเหวินทันที ทันใดนั้นทุกสิ่งรอบตัวเขาไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าหรือมหาสมุทรกลับกลายเป็นสีทองในทันที จิตสำนึกของเสี่ยวซานถูกกลืนหายไปอย่างรวดเร็วแต่ในตอนนี้เขาไม่มีข้อกังขาใดๆหลังจากมายังโลกนี้นี่เป็นครั้งแรกที่เขาปลดปล่อยจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาโดยไม่สงวนไว้ ยกเว้นเพื่อประโยชน์ของเมกงจือแม้ว่าเขาจะกลัวโลกมากขึ้นด้วยเหตุนี้เขาจะไม่มีวันเสียใจกับมัน ในฐานะเทพแห่งท้องทะเลถ้าเขาไม่สามารถปกป้องทะเลได้เขาจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่จะเป็นเทพสมุทรได้ มลภาวะของไหเหวินนั้นจางหายไปด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าและยังมีแม้กระทั่งเศษซากที่ลอยอยู่ในทะเลเศษซากที่อ่อนแอนั้นมีแสงเล็กเหมือนหิ่งห้อยเศษซากที่แรงกว่านั้นยังมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า1 เมตร ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งเหล่านี้คือซากสัตว์ทะเลที่ตายจากโรคระบาดในทะเลแต่ในขณะนี้วิญญาณที่เหลืออยู่ของพวกมันไม่สกปรกอีกต่อไปและภายใต้รัศมีสีทองพวกมันก็กลายเป็นสีทองใสเช่นกัน พวกมันค่อยๆบินขึ้นไปรวมร่างเป็นร่างสีทองในอากาศและรวมเข้ากับแสงสีทองโดยไม่ลังเลประหนึ่งว่าด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่พวกมันจะพบการหลุดพ้นที่แท้จริง เสี่ยวซานไม่ใช่ระดับพระเจ้าด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาสามารถชำระล้างไหเหวินที่กว้างใหญ่ไพศาลให้เสร็จสิ้นได้หรือไม่เขาไม่สามารถเขาไม่ได้มีพลังแบบนั้น อย่างไรก็ตามเขาเป็นเทพสมุทรและนี่คืออาณาเขตของเขา เศษวิญญาณเหล่านั้นพลังแห่งศรัทธาเป็นที่มาของพลังของเขาลมหายใจของเขาไม่ได้ลดลงจากการปล่อยจิตสำนึกทางวิญญาณของเขาอย่างเต็มที่แต่ได้รับการยกขึ้นอย่างต่อเนื่องครอบคลุมพื้นที่กว้างขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ส่วนล่างของไหเหวินสะอาด ความสูงของเขาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่อยๆสูงถึง100 เมตรราวกับยักษ์สีทองยิ่งเหมือนการมาถึงของเทพแห่งท้องทะเลที่แท้จริงโรคระบาดในทะเลที่สกปรกก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว ราชาฉลามทะเลถูกแขวนไว้บนท้องฟ้ามองดูฉากนี้อย่างเงียบๆดวงตาที่ดูร้ายดั้งเดิมของมันเต็มไปด้วยความตกใจ ฉากนี้ประทับอยู่ในจิตใจอย่างลึกซึ้งและรู้ว่าจะไม่มีวันลืมเลือนไปตลอดชีวิต ไหเหวินเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่สำหรับทุกเผ่าพันธุ์ในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดในระดับการฝึกฝนในปัจจุบันโรคระบาดในทะเลไม่สามารถทำร้ายมันได้ แต่มันทำได้เพียงเฝ้าดูกลุ่มคนที่อ่อนแอของมันถูกกำจัดในไหเหวินและไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ และในขณะนี้มนุษย์ผู้นี้เองที่อ้างว่าเป็นผู้สืบทอดของเทพสมุทรผู้ซึ่งชำระล้างไห่เหวินอย่างแท้จริงและแม้กระทั่งสัตว์ทะเลที่ตายไปแล้วสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหมด ในตอนนี้หัวใจมันไม่มีความโกรธอีกต่อไปรู้สึกได้เพียงว่าเลือดเย็นในร่างเดิมเริ่มร้อนรุ่มแผ่ซ่านปล่อยลมปราณออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยลมหายใจของมันเองเลือดของมันเองและผสานเข้ากับแสงสีทองช่วยเสี่ยวซาน แม้แต่ราชาฉลามทะเลราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังรวมกันในเวลานี้ไม่ต้องพูดถึงสัตว์ทะเลอื่นๆในขณะนี้ในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้เรารวมกันเป็นหนึ่งพลังทั้งหมดควบแน่นเข้าหาร่างสีทอง น้ำทะเลที่สกปรกค่อยๆกลับเป็นสีฟ้าแก่นแท้ในแสงสีทองถูกรวมเข้ากับพลังของเทพสมุทรสีทอง จากนั้นจึงกลับสู่ทะเลภายใต้อิทธิพลของพลังของเทพสมุทรกลายเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้มหาสมุทรบริสุทธิ์พวกเขากลับสู่อ้อมกอดของท้องทะเลและพลังวิญญาณทุกๆอนูก็ถูกรวมเข้ากับทะเล ผู้อาวุโสของสิงโตทะเลไม่รู้ว่าเขาไปถึงพื้นผิวทะเลเมื่อใดและเขาก็ร้องไห้ออกมาในขณะที่ปล่อยพลังออกมา รู้สึกได้ว่ากลุ่มทะเลนับไม่ถ้วนเต็มไปด้วยความปิติยินดีและได้รับการปลดปล่อยจากแหล่งกำเนิดหลังจากถูกทำให้บริสุทธิ์ และสามารถสัมผัสได้ว่ามหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งเดิมที่ป่วยหนักหนาสาหัสนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นในการชำระล้าง จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเสี่ยวซานถูกกลืนกินอย่างต่อเนื่องและเขาก็ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องในเมืองแห่งความสามัคคีและไห่เหวินก็ลดลงอย่างต่อเนื่องภายใต้การแนะนำของเขาพลังของเผ่าทะเลได้ขจัดความโชคร้ายชำระล้างความตายและฟื้นคืนชีพมหาสมุทรนี้ให้สะอาด ความโชคร้ายค่อยๆหายไปแต่อารมณ์ของเสี่ยวซานกลับไม่ผ่อนคลายโชคร้ายทั้งหมดเหล่านี้มาจากสิ่งที่ตรงกันข้ามกับโชคเมื่อภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ในราชสำนักบรรพบุรุษดูดซับโชคส่วนใหญ่ของดาวฟลันทั้งหมดความโชคร้ายจะยังคงปรากฏขึ้น เขาสามารถแก้ปัญหาในมือได้แต่เขาไม่สามารถแก้ไขความโชคร้ายทั้งหมดได้ นี่คือกฎของโลกเว้นเสียแต่ว่าโชคที่ควบแน่นในราชสำนักบรรพบุรุษจะกระจัดกระจายไปมันเป็นไปได้ที่จะทำให้ดวงบนดาวดวงนี้สมดุลกันเพื่อไม่ให้ภัยพิบัติที่ทำร้ายคนนับพันจะไม่เกิดขึ้นอีก ตระกูลจิ้งจอกช่างเป็นเผ่าจิ้งจอกนี่อาจเป็นการแข่งขันที่ไม่เหมาะสมที่สุดในโลกเพื่อผลประโยชน์ที่เห็นแก่ตัวศักดิ์ศรีของทั้งสองเผ่าพันธุ์ถูกแลกเปลี่ยนเป็นภัยพิบัติของเผ่าพันธุ์อื่นนับไม่ถ้วนเห็นแก่ตัวและโหดร้ายอะไรเช่นนี้ ตรีศูลเทพสมุทรลวงตาถูกโยนออกจากมือของเสี่ยวซานกลายเป็นรัศมีสีทองที่แผ่ออกไปไกลๆจุดแสงนับไม่ถ้วนตามรัศมีสีทองและมีจุดแสงมากขึ้นเรื่อยๆรวมกันในทุกทิศทางอย่างรวดเร็วมันทำให้ทะเลทั้งหมดบริสุทธิ์พื้นที่ที่ปกคลุมไปด้วยโรคระบาดในทะเล แสงสีทองบนร่างของเสี่ยวซานจางหายไปอย่างรวดเร็วและร่างกายของเขาก็ตกลงมาจากฟากฟ้ามุ่งสู่ทะเล ภายใต้การชี้นำของเขาซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่พลังของเทพสมุทรควบแน่นพลังแห่งศรัทธาของเผ่าแห่งท้องทะเล การชำระล้างไห่เหวินจึงไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปเป็นการชำระล้างความพยายามร่วมกันของเผ่าทะเลจำนวนมากไม่ใช่แค่เขา ด้วยความแข็งแกร่งส่วนตัวของเขานั่นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนแต่ด้วยแรงฉุดของเขาทุกอย่างก็ดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ร่างสีขาวขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นภายใต้เขาเข้าครอบงำร่างกายของเสี่ยวซานเป็นราชาฉลามทะเลที่แปลงร่างเป็นฉลามขาวผู้ยิ่งใหญ่อีกครั้ง เสี่ยวซานไม่ได้อ่อนแอเพราะแก่นแท้ของเขาก่อนหน้านี้พลังแห่งศรัทธาจากสัตว์ทะเลหลายชนิดที่สร้างขึ้นเพื่อจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบริโภคเขาไม่กล้าที่จะเดินตามอดีตต่อไปเพราะเมฆบนท้องฟ้าที่เคยมืดบอดมาก่อนหน้านี้มีแนวโน้มที่จะกลับมารวมกันอีกครั้ง บังคับให้เขากระจายพลังของเทพสมุทรความแข็งแกร่งของตระกูลทะเลเองพร้อมกับคำแนะนำในการชำระล้างไห่เหวินต่อไปแม้ว่าความเร็วจะค่อนข้างช้า แต่ก็สามารถดำเนินต่อไปได้อย่างแน่นอน ท่านทูตศักดิ์สิทธิ์ผู้อาวุโสสิงโตทะเลก็มาที่ด้านหน้าในเวลานี้และร่างใหญ่ก็โค้งคำนับเสี่ยวซานโดยตรง บัดซบทูตอะไรเสียงโกรธของราชาฉลามทะเลดังขึ้นและคลื่นกระแทกก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาซึ่งพัดพาผู้อาวุโสสิงโตทะเลออกไปโดยตรง ผู้อาวุโสสิงโตทะเลมองไปที่ราชาฉลามทะเลอย่างว่างเปล่าและเสียงของราชาฉลามทะเลก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเขาคือเทพเจ้าแห่งท้องทะเลเจ้านายของทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่พระเจ้ามอบให้เรา เขาเป็นรุ่นของเทพเจ้าที่นำเราออกจากความสิ้นหวัง พวกเจ้าทุกคนแม้แต่เทพสมุทรพวกเจ้าก็ไม่รู้จักมาก่อนมันเป็นแค่ขยะในถังขยะ ตราบเท่าที่เจ้าพูดอีกคำข้าจะฉีกเจ้าเป็นอาหารทันที สิงโตทะเลอุดมไปด้วยไขมันและอร่อย เสี่ยวซานพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่งเจ้าเป็นคนอยากกินมันผู้อาวุโสสิงโตทะเลระดับพระเจ้าจะต้องมีเสน่ห์สำหรับราชาฉลามทะเล เผ่าทะเลควรอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ราชาฉลามทะเลกล่าวอย่างเฉยชาคนอ่อนแอกินผู้แข็งแกร่งและคนอ่อนแอเป็นอาหารของผู้แข็งแกร่งมิฉะนั้นผู้แข็งแกร่งจะไม่อดอยากตายหรอกหรือ